เท้าความก่อนว่ามันมาเป็นคอนเทนต์นี้ได้ยังไง ตั้งแต่อัพมาเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย มันปรับมามา Defense Deduct เพิ่มขึ้น แล้วก็ Defense Dip ของบอสมันลดลง เยอะพอสมควร ฉะนั้นเนี่ย ที่จะ test ในวันนี้ คือ อันนี้นะครับ คืออันนี้ ถามว่ายังจำเป็นอยู่ไหมเอาตัวระดับกลางๆค่อนขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะ ใบนี้ไม่ใช่ ใบนี้ เอาออกเลยแล้วกัน จำเป็นอยู่ไหม Finger Offensive เนี่ย มันคืออะไรใช่ไหมมันคือการที่จะทำให้เราตีบอสแรงขึ้น ทุกๆ Defense ของบอส ห้าร้อย จุด นี่คือสกิล Finger Offensive แต่อาวุธเงานะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเลยคือถ้าเราตีอะไรเกินกว่าเท่าไหร่แล้วแต่เนี่ย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอันเนี้ย มันจะไม่ใช้ Spirit Sphere หรือใช้ลูกแก้วนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นเอาคร่าวๆไป เมกาโลดอน คิเมล่า เนซุโกะ ยังไง ยังไง นี่มีให้เลือกหมดเลย เพื่อนๆเอาไปประยุกต์ได้นะ เมกาโลดอน บวกธาตุ เนซุโกะบวกพีโบ มีตีขนาดด้วยอ่ะแล้วก็มี อ่ะเนี่ยประมาณเนี้ยมีหมดเลยนะ อืม จะมาแทนการ์ดอะไร เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวมาดู แต่เอาเบื้องต้นน่ะน่าจะต้องเมกาโลดอนนะครับ เมกาโลดอน เอ๊ะ ออกดีไหม แล้วเป็นคีบล่าแทน หรือเมกาโลดอนแรงกว่า โอเคไหม เอาเมกาโลดอนกับคีเบล่าก่อนแล้วกัน พีโบคุณลูกพี่นะ อยู่ที่เฮ้ยโอ้โห สี่ร้อยเลยวะ พีเพนสองร้อยสามสิบ เอ่อ สองร้อยห้าสิบ ประมาณห้าร้อยอะ พีเพนห้าร้อย พีโบสี่ร้อย ธาตุสองร้อยสี่สิบ ขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ต้อง test ประมาณห้าครั้ง แล้วก็มาลองดูว่า อันไหนแรงที่สุด ห้าทีหกห้าแปด ใกล้เคียง ห้าแปดจุดเก้าเอ็ด หกหนึ่งหก หกห้าเก้าจุดเก้า เสียบ มีครบทุกอย่างนะตัวนี้ เจ็ดสองแปดจุดสองครับ เจ็ดสองเก้านะครับ ปึ้ง เจ็ดเจ็ดหก หกแปดสาม อ่า เริ่มสวิง หกแปดสามจุดห้า เจ็ดเจ็ดหกจุดสี่ โอเค ไม่ใช้แล้วคิเมล่าแกอยู่ที่แกก็ไม่เอา นะครับลองให้คุณต้อมเลยแล้วกัน อ่าแล้วผมเสียบเมกาโลดอนเข้าไปแบบดั้งเดิมที่คุณต้อมใส่ในตอนแรก ไม่เอาคิเมล่าแล้วนะ หกห้าเจ็ด จุดสี่ เจ็ดศูนย์ห้าจุดห้า ดูซิว่ามันจะมีโอกาสไปถึงตรงนี้หรือเปล่านะเจ็ดเจ็ดหกอ่ะเออจะมีโอกาสไหม ถ้าไม่มี ผมว่าคุณต้อมใส่นี่เลยคิเมล่าบวกเนซึโกะอืม ดูดิว่า maximum มันจะไปถึง เจ็ดเจ็ดหกจุดสี่ ไหม แต่ต้องบอกนะ อันนี้ผม test แค่บอสตัวเดียวนะครับ Lord of Death เดี๋ยวทำเป็นคลิปให้เผื่อบางคนอยากรู้ว่าคิเมล่ายังดีอยู่หรือเปล่า หกห้าหก หกห้าหกคิเมล่าเนี่ยเนี่ยห้าทีอะดูเอาเลยห้าทีอันไหนแรงสุด หกศูนย์หก นะบทสรุป นะครับผมว่าชัดอยู่นะห้าทีนี่ผม test อย่างละห้าเลยนะทั้งหมดสิบห้าครั้งอ่ะ เออดูผ่านๆ maximum คิเมล่าบวกเนซึโกะแรงสุดนะ เจ็ดเจ็ดหกจุดสี่ ไม่มีอันไหน combination อันไหน ทำได้ถึงเลยนะ average เนี่ย ผมว่าอันนี้ก็แรงสุด average นะครับคิเมล่าบวกเนซึโกะก็น่าจะแรงสุดอยู่ดี นะครับเพราะว่า minimum ของเนซึโกะคิเมล่าเนี่ย หกแปดสามจุดห้า เอ็ม ใช่ไหม อันนี้ minimum คือหกห้าหก หกห้าเจ็ด อันนี้ minimum คือหกหนึ่งหกอ่าหกหนึ่งหก หกห้าเก้า หกห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสองเลยอ่ะ ฉะนั้นเนี่ย อันนี้ดีสุดแล้ว combination ยังไงต้องคิเมล่าหลักการ test ของผมเนี่ยก็คือจะตัดตัวแปรที่ มันทำให้ ไม่เท่ากัน ออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ได้ใส่ร้อยสิบด้วย นะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่เซตอุลตร้าแมนด้วย เนาะก็เข้ามาฝากกดไลค์ subscribe สั่นกระดิ่งนะก็บทสรุปนะครับ คิเมล่ายังดีอยู่นะต่อให้ บอสมันจะปรับจูโน่มา defense ลดลงไอ้คิเมล่ายังดีอยู่